เนี่ย
อ๋อยังพร้อมเลยนะ
ไม่ได้ตาย
อ่ะสามสองหนึ่งอ่ะหน่องช่วงนี้เป็นไงบ้างหลังจากแบบผ่านข่าวต่างๆนานามา
สภาพจิตใจดีขึ้นหรือยัง
ครับ สภาพจิตใจตอนนี้ก็ก็ก็มีมีดีขึ้นแล้วครับ
อืมได้ได้ชมคลิปที่แบบว่าแพรวาเขาออกมาพูดก่อนไหมคะ
น้องแพรวามาสัมภาษณ์ไหมคะ
ได้ดูครับได้ดู
ได้คุยกับน้องไหมว่าก่อนที่ออกมาพูดกันหรือยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้คุยเลยตั้งแต่ที่จบกันไปก็คือไม่ไม่ได้มีติดต่อกันเลยครับ
อย่างอย่างในส่วนของเราเหตุผลที่มันไปต่อไม่ได้
มันก็เป็นอย่างที่น้องว่าแหละว่ามันคือรวมๆแล้วเนี่ยมันเรื่องของ เอ่อเรื่องของการทำความเข้าใจกัน ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมัน เรียกว่าคุยกันแล้วอาจจะไม่เข้าใจกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่มันก็คืออย่างที่น้องบอกแหละว่าเราทั้งสองคน
อืม อืม
ปรับกันมาแล้ว
อืม
ไม่ใช่ว่า เหมือนกับมีปัญหานิดหน่อยก็ถึงแยกกันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างคือเหมือนกับผ่านกระบวนการนั้นมาทั้งหมดแล้วเราประคับประคับประคองกันมาดีแล้วครับผม
อืม อืม
ส่วนใหญ่มันมันเป็นเพราะเรื่องอะไรคะแบบ
ตอนอืม
โอ้
นิสัยหรืออะไรไลฟ์สไตล์
ผมว่าก็หลายๆเรื่องเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแหละครับผม
อืม อืมมีจริงๆแล้วตอนที่คุยตัดสินใจคือแบบมันคุย face to face ไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
อ๋อถ้าตอนนั้นคือโทรศัพท์ครับ
อืม ตอนนั้นคือ
คือเจอหน้าไม่ไม่ไหว
โทรศัพท์กัน
ไม่ได้เจอหน้ากันเลยหลังจากนั้น
ใช่ๆไม่ได้เจอหน้าแล้วก็ใช่ครับก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการติดต่อเลยครับไม่ได้พิมพ์ไปด้วย
อืม
อะไรอะไรที่มันทำให้เรา
ฝั่งทางหน่องมีสัญญาณเตือนอะไรเราไหมคะว่าเออแบบความรักครั้งนี้มันน่าจะเริ่มมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
สัญญาณเตือนจริงๆมันมันก็ มันก็ไม่มีนะแต่ว่ามันมันแค่ว่าก็จะเห็นอยู่แล้วว่าหลายครั้งที่ความคิดเราอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่ามันก็ ผมก็ อย่างที่บอกว่าเรื่องของสัญญาณเตือนเราอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ครับผมแต่ว่าก็เหมือนพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาคุยกัน
อืม อืม
คุยกันว่าเออ มันอาจจะ เอ่อเรียกว่า สุดได้เท่านี้นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมคะตอนตอนที่น้องเป็นคนเอ่ยปากคำว่าขอเลิกเอง
น้องอืม
ก็ก็ก็มีครับก็มีก็มีก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ มันเป็นเรื่องที่แบบสุดท้ายอะเราตกลงกันแล้วว่าโอเคนะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ
มัน hurt หนักไหมน้องตอนนั้นที่แบบว่าตัดสินใจแล้วว่าเออคู่เราความสัมพันธ์เรามันไม่ได้ไปต่อแล้วอะไรเงี้ย
ก็ก็มีครับมีมมีอยู่แล้วอะก็เป็นมนุษย์อะเนาะมันก็ต้องแบบมีเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็ต้อง <tsk> อยู่ที่ว่า เอ่อทั้งผมทั้งน้องเนี่ยจะมีวิธีการ heal ตัวเองยังไงบ้าง ครับผม
แล้วเราทำยังไง
ของผมเหรอคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ อยู่กับเพื่อน
อืม
อยู่กับเพื่อนหรือไม่ก็อยู่กับวันใหม่
อืม
แต่ตอนนี้ก็อยู่คนเดียว
เหมือนเรา move on ได้หรือยังคะ
ครับผม
เหมือนเรา move on ได้หรือยังอย่างเงี้ย
ในเรื่องของการใช้ชีวิตเหรอครับหรือว่าได้แล้วก็
ใช่
<tsk> จริงๆก็ก็ถือว่าดีขึ้นในขั้นหนึ่งแหละครับแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อย่างในครอบครัวเองให้กำลังใจยังไงบ้างช่วงนั้นคือต้องพาเราออกไปเที่ยวหรือว่าต้องอยู่กับเราหรือยังไงบ้าง
เพราะว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่มาจะบอกว่าหน่องเป็นคนที่ถ้าจะเศร้าก็คือเศร้าสุดเลยในบ้าน
ก็
อืม
จะดิ่ง
อ๋อก็ก็จะมีแม่กับเฮียบอยเนี่ยแม่กับเฮียบอยแล้วก็ก็ทุกคนแหละก็เหมือนกับไปชวนชวนให้ออกไปข้างนอกหรือว่าหรือว่าวันที่แบบผมแบบไม่อยากออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออออกออกไปหาเพื่อนไหมอะไรเงี้ยครับผมซึ่งซึ่งผมก็จะรู้ตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่พร้อมจะออกไป
อืม เออ
อันนี้เหมือนเหมือนเรารอให้ทางน้องเขาออกมาพูดก่อนไหมคะหรือว่ายังไงเพราะว่าหนังในโซเชียลก็คือคนก็โฟกัสคู่เรา
แล้ว
ครับผมก็จริงๆก็จริงๆก็จะมีพี่นักข่าวได้แบบส่งหรือว่าโทรมาถามบ้างแล้วแต่ว่าผมก็ได้แจ้งว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดทีเดียวนะครับอะไรอย่าง
มาตลอด
อืม
นี้แล้วก็คือก็ไม่รู้ว่าก็จะให้ไปเรียกมาก็เกรงใจเหมือนกันครับผม
อืม หน่องในความสัมพันธ์เองอะไรเงี้ยพอมันจบสถานะการเป็นแฟนไปแล้วเรากับน้องคือตอนนี้มันยังสามารถที่จะแบบพูดคุยหรือต้องใช้เวลาหลังจากนี้ไปอีกคะก่อนที่จะเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
คือตอนนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเอ่อผมเองก็อย่างอย่างที่บอกแหละว่าไม่ไม่ได้มีการติดต่อกันแต่ว่าผมเองก็จะแบบส่งสารไปผ่านคนใกล้
อืม
ใกล้
อืม
ใกล้ใช่คนคนใกล้ตัวเขา
ตัวเขา
อืม
ว่าเออก็ก็ฝากฝากดูแลน้องเขาด้วยหรือหรือไม่ก็เป็นคนที่ที่ทั้งเราเราก็น้องเนี่ยรู้จักเขาเองก็จะแบบพอเห็นข่าวก็จะแบบ
อืม เออ
ส่งมาถามว่าเออเป็นยังไงบ้างผมก็ผมก็เลยบอกว่าเออก็มันเป็นอย่างที่ที่ที่ข่าวบอกแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องไปหาหรืออะไรเงี้ยก็ก็ฝากดูแลเขาด้วย
อย่างน้องบอกว่าหวังว่าจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอย่างเราโอเคไหมคะ
อืม อืม
เราโอเคครับเราโอเคเราโอเคก็อย่างอย่างที่บอกแหละว่าตอนที่สุดท้ายที่เราแบบเรียกว่าคุยตกลงกันหมดแล้ว
อืม
มันเหมือนถ้าเกิดว่าเราไม่จบกันแค่นั้นน่ะอ่ะเราอาจจะเรียกว่าใช้คำว่าเกลียดก็คืออาจอาจจะแบบแค่ว่ามองหน้ากันไม่ติดหรือเปล่าคือ
อืม
คือถ้าเกิดอยู่กันตรงนั้นผมแค่อยากให้เป็นแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเจอกันแล้วเราแบบยิ้มให้กันได้ยิ้มให้กันได้
ทักทายกันได้
ก็คือก็คือหยุดก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้น
อืม
ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันตกตกลงกันแล้วว่าดีกว่าที่จะเป็นอย่างนั้น
อืม อืม อืม
แสดงว่าเป็นเหมือนที่น้องพูดว่าเลิกเลิกกันทั้งทั้งยังรักกันอยู่
ในทั้งที่ยังรักอยู่
ก็ก็ยังก็รู้สึกแหละครับ
อืมที่ผ่านมาที่มันไปด้วยกันไม่ได้คืออะไรที่มันไม่เข้ากันมันเป็นเรื่องมีการทะเลาะกันไหมหน่องหรือว่ามันมัน
คือไม่ไม่มีเรื่องใหญ่
อืม
ไม่มีเรื่องใหญ่เลย
อืม
ใช่
แต่
เอาอย่างนี้ถ้าเลิก
เรื่องเล็กๆหลายเรื่องรวมกัน
ใช่ใช่
ไอ้เลิกเลิกทั้งที่ยังรักกันอยู่แสดงว่ามันก็อาจจะกลับมารักกันได้อีกหรือเปล่า
เอออันเนี้ยผมก็ตอบผมตอบไม่ได้เพราะว่าจริงๆอะผมก็เห็นเห็นแบบหลายคอมเมนต์นะคือคือผมก็ได้ตามข่าวแหละได้ตามข่าวก็เห็นแบบหลายคอมเมนต์เขาบอกว่าเออเป็นเพราะว่ารักกันไม่มากพอหรือเปล่า
อืม อืม
ถึงต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆความคิดเหล่านั้นก็ก็ไม่ได้ผิดคือต่างคนก็ต่างคิดได้แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมอะสำหรับคนที่ผมที่อยู่ในจุดที่มองเห็นของคนทั้งสองคนนะนะผมมองว่า เพราะว่าเรารักกันมากพอ
อืม
มากพอที่จะไม่ ไม่ทำร้ายกันไปมากกว่านี้มากกว่า
ค่ะอย่างคนรอบข้างอะน้องนอกจากแฟนคลับตกใจแล้วคนรอบข้างเราเขาตกใจไหมตอนที่เราสองคน
อืมเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆก็มีถามครับ
ตกใจอืม มันทำให้เรากดดันหรือว่ารู้สึก sad กว่าเดิมไหมคะคนรอบข้างมา
อ๋อก็คือคือก็คือแค่แบบบอกให้เขารับรู้
อืม
เขาเขาเขาก็จะโอเคถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวรอให้เราดีขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้มีมือที่สามเข้ามาอะไร
ใช่ครับไม่มีเลยเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นเลยจริงๆครับ
แต่เหมือนก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าน้องแบบกลับไปหาแฟนเก่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนโดนโยงโยงเข้ามา
อืม
อืม
ด้วยระหว่างที่เรายังไม่ได้ออกมาพูดอะไร
ครับผมเอออันนั้นก็เห็นข่าวแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ก็ตามที่น้องว่าเนี่ยแหละ
อืม
อืม พักใจอีกนานไหมคะครั้งนี้
หรือว่าณวันนี้มันดีขึ้นหรือยัง
ก็ ดีคืออย่างที่บอกแหละว่ามันก็ดีขึ้นจากจากตอนที่ช่วงแรกๆมันดี
จากวันนั้น
อืม
ขึ้นอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ดีขึ้นแค่ไหนก็ยังตอบไม่ได้คือแค่ว่ายังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองก็ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนกับเพื่อนๆไปก่อนแหละครับ
อ่า
ยังเปิดอ่านไลน์ไถดูไลน์เก่าๆนะคะ
อืมเราบูลลี่อยู่นะ
อา
เรามาช่วยหรือเรามาอะไรนะ
คำถาม
อ่าหมายถึงไงเออ
ทับถม มาทับถม
จริงๆก็ก็ไม่มีแล้วไม่มีแล้วคือถ้าเกิด
อืม
อย่างที่บอกแหละว่า เราจะไปเหมือนกับถ้าถ้าเราเปิดเราก็สามารถพิมพ์ไปหาเขาได้อะใช่ไหม
อืม
เราก็เลือกที่
แต่ว่าไม่ไม่ได้บล็อกการติดต่ออะไรกันใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็คือก็พร้อมที่จะเจอพูดคุยได้
ใช่เจอได้จริงจริงใช่ครับ
สำหรับตัวเราใช่ไหม
หน่องแล้วอย่างอย่างวันใหม่เองเขาถามหาไหมว่าแบบพี่แพรวาไปไหนอะไรเงี้ย
อ่ะ
วันนั้น
ให้เพื่อนเล่นกันนะ
จริงๆวันนั้นผมก็ถามถามน้องเขา
อืม
อืม
ว่า
ไม่บอกทำไมว่าอะไร
รู้รู้ไหมรู้ไหม
อืม
น้องบอกว่าหนูรู้หมดแล้วหนูเห็นข่าวหมดแล้ว เขาคือเขาเขาก็คงเห็นข่าวของเขาแหละ
อืม อืม
แล้วเราตกใจไหมว่าเอ้าวันใหม่เป็นอย่างนี้ได้ไง
ใช่ๆผมเองก็คือคือเขาเล่น TikTok
อ๋อ
เขาเล่นเขาเล่น
อืม
Facebook เขาก็จะเห็นข่าวมันเด้งมาเรื่อยๆเขาไม่ถามเออ
แล้วเขามาถาม
อืม
เขาโตมากนะเขาเขาน่าจะรู้ว่า ยังไม่ควรถามณตอนนี้หรือเปล่าอืม
อยาก
ได้อ่ะน้องบอกอะไรถึงแฟนๆแล้วกันที่เขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเราทั้งสองฝ่ายและทั้งสองคนเลย
ครับผม ครับก็เอ่อก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่เรียกว่า เอ่อเป็นห่วงของพวกเราทั้งคู่นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าผมเชื่อว่าเวลาเนี่ยจะ heal เราทั้งสองคนให้มันผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้
อืม
นะครับผม
โอเค
พร้อมพร้อมเปิดใจยังคะ
หือ
พร้อมเปิดใจยัง
ตอนนี้เหรอก็ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะ
อืม
มันจะเปลี่ยนไปเลยไหมหน่องแบบมุมมองความรักสเปคต่าง
อ๋อก็ ก็ไม่ขนาดนั้นซึ่งซึ่งการที่เราได้คบกับน้องก็เหมือนกับเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นกับเด็กกับไม่ใช่เด็กก็คือกับเด็กอายุเท่านี้
อืม
เด็กอายุที่แบบเด็กกว่าเราเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยความคิดเขาเป็นยังไงเราก็ได้แบบเหมือนกับ <tsk> ดีที่ไดได้ได้มาเรียนรู้กันแหละ
อืม
วัยวัยขนาดนี้ยังได้อยู่ไหมคะหมายถึงว่าคนต่อไปอะไรเงี้ยต้องเป็นผู้ใหญ่กว่านี้
ถ้าคน
อ๋อจริงๆก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นเยอะครับ
ถ้าใช่ก็คือใช่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยว
อินเสิร์ตจ้า
เสิร์ชก่อนนะ